แล้วที่ไม่ได้ตั้งด่าน สองคนใคร สองสาม
3ครับ
สามหมวกไอ้พิเศษ12นี่
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่เอามา
พูดดีๆก็ได้ครับ
บอกว่ามันจะสายแล้วคนทำงานสายเข้าใจไหม
คุณกระทำผิดนะครับ
ได้สั่งเขียนมาเลยกูให้พ่อกูไปจัดการเอง ชื่ออะไร
ใครครับ ใครครับ
303552
ประตูพิเศษตอนเช้าใครเข้าที่ประตูพิเศษ
เช้าก่อนหน้านั้นคือ
เร็วๆสายแล้วจะไปทำงานเข้างานสายแล้ว
คุณต้องมีใบขับขี่มาให้ผมนะครับถึงจะไปได้
กระเป๋าตังค์ไม่เอามากูจะเอาที่ไหนให้มึง
จัด แผน
สารวัตรครับ
ที่3จะติดป้อมประเด็น29ประตูพิเศษ23ประการคนตำรวจจะรับรางวัลประจำสัญญา
จัดไว้4 คนอ่ะ ครับ จัดไว้พันละ4 คนถูกต้อง
ได้ครับ
4030อยู่ไหน
ตามแผนที่บนติดป้อมประเด็นครับ
สอบถามนี่ คนหนึ่ง
3ศูนย์ตรวจพิเศษ 03ศูนย์ตรวจพิเศษ 03ศูนย์ขอทราบว่า1 1ช่วงนี้ 03